ที่เธอ
เอามาแล้ว
ความรักสุดสัน
ไอ้ผมก็นึกว่ากลัวเมียไม่กลัวเมียคนไม่กลัวเมียต้องเยี่ยงนี้
ได้ได้ ได้ถนอมน้ำใจกันมา
กินหงไม่เป็นไรนะแต่กินต้องรู้
ไม่เคยนึกว่า
ยะยะ ยะ
จะมา
ยะ ยะ
คม
บินเล่าให้พี่เขาเลย
กลายเป็นสวรรค์
แก้วนี้ล้างใหม่ล้างอันนี้
ไปดีเถิดนะ
ไม่ได้ว่าอะไรอยากเลียก็เลียไปเนี่ย
พี่ขอ อวยพร ให้เจ้า
เฮ้ยมันจ่ายกันชัดเลยนะเฮ้ย
ไปดี
พี่เหลืองพี่เหลืองมันหลายดนตรีนะ
ลืมสิบหกปี
มันมีหลายดนตรี
เดี๋ยวเธอจะน้อง
หน้าหน่อยเพื่อนเออ เออ เออ
นึกว่าหลับฝัน ชั่วพันแล้วตื่น ลืมคืนเราสอง ที่ครองความรักกันมาถึง
พี่เหลืองไม่ได้เปลี่ยนดนตรีใหม่คาราโอเกะอะ
สิบหกป
ไม่ เราอยู่สิบีสามปีนานสุดไงก็บอกให้ลองสิบหกปี มันสิบสามปีไม่มีไง
สิบหกปี
เอามาเอาเหล้าอะไร
แห่ง
หงไหมหงลิตรอ่ะ
ความฝัน
เอาเหล้าขาว
ยะ
ฟังรักทำท
ดูแล้วป๋า